ครับสวัสดีครับ พบกันยามเย็นครับ เที่ยวสุดท้าย ฝนก็ตกๆหยุดๆครับ แต่ตอนนี้หยุดไปหลายเที่ยวแล้วครับ2เที่ยวแล้วหยุด มีลงมาปล่อยๆแต่ก็หายไป นี่ท้องฟ้าก็เปิดครับ หน้างานก็สั่งตัดแล้วครับ พรุ่งนี้ค่อยวิ่งใหม่ว่างั้น พรุ่งนี้จะได้วิ่งไหมเดี๋ยวฝนมาตอนดึกก็เรียบร้อยอีก ดูไป ดูเป็นวันๆไปครับรับคำสั่งเป็นวันๆไป งานก็ยังเอามาลงที่เดิมอยู่ครับ แต่ตอนที่มัน ฝนตกแล้วมันลื่นๆนะครับเขาเอาทรายมาเทให้ครับเอาทรายเอารถแมคโคร เขี่ยทรายลงมาผสมกับดินให้ไม่ลื่นครับ ก็เลยขึ้นได้ลงได้เนี่ยครับ นี่ครับเขาเอาทรายมาโรยให้ ทำให้ถนนไม่ลื่นดีครับ ถ้าอย่างนี้พรุ่งนี้ก็วิ่งได้ครับ รอรถพ่วงครับ ลุงบอกให้ไปลงเลยครับเทเลยไม่รอรถพ่วงออกมาเนี่ย ครับรอคำสั่งแกนี่แหละ น่าจะถอยเทใกล้ๆนี่แหละครับ แกให้เทตรงนี้เลย พ่วงก็รอลง ดีหน่อยถนนไม่ลื่นครับตอนนั้นโอ้โห กว่าจะขึ้นได้ครับ ต้องทำใจหน่อยครับ ช่วงหน้าฝน แต่เดี๋ยว รถบริษัทจะเอารถน้ำมาล้างให้ครับ ตอนก่อนเลิกงาน จะมาล้างออกให้หมดเลย เราทำอย่างนี้ทุกวันครับ โอเคครับหน้างานวันนี้ ก็ประมาณนี้งานวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเสร็จวันนึงพรุ่งนี้ก็ รอรับคำสั่งอีกว่าจะวิ่งไม่วิ่ง ไปดูกันพรุ่งนี้ครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อพรุ่งนี้จะได้มี คลิปใหม่ๆก็จะได้ รับชมกัน ผมก็พยายามจะอัปเดตหน้างานให้ชมแล้วก็ พยายาม หาอะไรมาให้ชม ก็ประมาณนี้ครับทำได้ประมาณนี้ ด้วยเราก็คนทำงานประเภทนี้เนาะเวลาที่เราอยู่ส่วนมากก็อยู่บนรถครับ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับขอบคุณทุกคน ที่กดติดตามให้ กดติดตามให้ก็ กว่าจะได้มาถึงขนาดนี้ก็ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณที่กด Subscribe ให้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ